นี่ดู
ใส่นักหน่อยหนึ่งหอมนะพริกไทยนี่นะ
หอมนะ
เอาละครับ
ไปเลยพ่อ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับนี่วันนี้ผมได้นี่มาเป็นเนื้อ steak นะครับผมสองชิ้นแล้วก็นี่เป็นเขาเรียกว่าซอส steak อะครับไปไปหาพ่อกันก่อนนะครับผม พ่อ ทำอะไร เอาย่าอีกแล้วเหรอ นี่ของอร่อยมาดู ของอร่อย ดูมาดู
อ๋อนั่น
อะไร
steak กันนี่ steak
เอ๊ะ
เหมาะเหมาะเหมาะเลยนะนี่นะ
ไอ ตอนเรากินอะไรนะ steak
เหมาะ
แซลมอนอะแล้วกินพริกไทยแล้วคิดถึง steak ไง
แม่นแม่นแม่น
วันนี้ก็เลยจัดเลย
กินพริกไทยนะ
steak
steak เนี่ยมันเข้ากันเนอะ
ไปเดี๋ยวทำ steak กัน
โอ้เพราะนี่อะไรเป็นน้ำจิ้มมันมีขี้เพี้ยอ่ะ
อ๋อน้ำจิ้มขี้เพี้ยไม่ต้องไม่ต้องนี่นี่นี่
เออใส่แค่ไหน นี่อะไร
วันนี้ผมเอานี่ มันเป็นน้ำจิ้มของ steak
อันเนี้ย
ครับเนี่ยน้ำจิ้ม steak ใช้ตัวนี้ก็ได้
อ๋ออีกอ่ะ
แต่อันนี้เป็นแบบสำเร็จมันนะ
อืมอืม
ครับเดี๋ยวไปอุ่นแล้วก็
ลองลองลองจิ้มดูหน่อย
ครับลองชิมดูไปเดี๋ยวลงมือกันครับโอ้ยพ่อ
ไหน
แล้วเครื่องที่ใส่ปลาแซลมอนตอนนั้นน่ะอันนั้นแหละมาใส่
อ๋อ มีวนห่างกันมีมาไป
มีอยู่ใช่ไหม โอเคโอเคนี่ครับวัตถุดิบเราเตรียมมาเรียบร้อยครับผมเอาพ่อลงมือ อันนี้
ชาติ
<laughs> เริ่มชักมีดครับวันนี้แบบมีดชักมีดได้กิน steak
ในในกิน steak วันนี้เหมาะนะ
ครับ จริงๆมันเป็น steak แบบแช่แข็งนะเพราะอันนี้ผมปล่อยให้มันละลายเอง
อ๋อ
ครับนี่ละลายนุ่มๆเลย
นี่โอ้โหนุ่มเลยนะ
อืม มันส่วนไหนเนี่ย
ฮะ เออก็ว่านะ
ไอ้มันมีรูปบอกอยู่นะแต่ว่าผม
นี่ นี่
ดึงไปแล้วโอ้โหเนื้อสวยมากเลยอันนี้อีกชิ้นหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ไม่เหมือนกันเนาะมันคนละส่วนกันอะ
ไม่เหมือนกันคนละส่วน แต่ว่าจิ้นนะมันจิ้นนะมันมันนุ่มดีเนาะ
นุ่มเนาะ
มันมาแข็งนะ
เนื้อมันแพง
เออนี่
โอ้นี่ชิ้นนี้มีมันหน่อย
นี่ นี่มันหน่อย
กำลังดีครับ
นี่
เนี่ยนุ่มๆครับ
นุ่มดีนะ
ครับ
โอ
วันนี้เราจะทำแบบอ่าให้มันแบบไม่สุกเยอะเนาะ
้ อืมมันสุกเยอะ
ทำแป๊บเดียวแล้วก็เอาออกเพราะเราทำแต่ละครั้งที่ผ่านมามันสุกมันสุกเยอะ
มันสุกถ้าถ้ามันสุกเลยมันเนี่ยมันมันแข็งไปหน่อย
แข็ง ครับ
เดี๋ยว
น้ำเนื้อมันก็ออก
เออน้ำน้ำเนื้อมันมีพยางเลยติดขางติดกันนะนะ
อ่าน้ำมันแห้งใช่น้ำเนื้อมันแห้ง
ป้อนเขากินนั่นน่ะเขาชอดออกมามาถึงนั่นจีนน้ำย่อยอยู่นะเออ
แดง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 ใช่ที่ดีเจภูมิมาทำให้เรากินตอนนั้นก็แดงอยู่นะ
เออแดงอยู่ตอนก็เปื่อยดีอยู่
แดง อ่าพ่อเดี๋ยวบอกเครื่องก่อนเอาก่อนบอกเครื่องนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพ่อด้วยนะครับเอาพ่อบอกเครื่องก่อนเครื่องมีอะไรบ้าง
เพิ่งมันกะ
อ่าอันนี้อันนี้คือพ่อเอามาเมื่อกี้นะยังไม่ยังไม่ทวนนะพ่อจะจำได้หมดไหมอ่ามีอะไรบ้างพ่อ
<laughs> พริกไทยนะครับพริกไทยนี่พริกไทยก่อน
อ่าเอาง่ายๆกันพริกไทย
เกลือนะครับ
นี่เกลืออะไรพ่อ
เกลือเกลืออย่างเกลือสีชมพู
แหม
เนยนะครับเนยแล้วก็กระเทียมนี่อันนี้ผมจำได้เองเหรอ
เนี่ยรสรสเลย
รสเนี่ย <laughs> ผมจำนะ
รสรสแม่
รถรถเมย์
แม่อะไรวะนะบอกอยู่รสแมรี่
รถเมรี่เอ็มใช่
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วรสแมรี่
อะไรวะ
เนี่ยรสแมรี่
รถรถรถเมรี่
อ่าเพราะอันนี้จริงๆมันมีไอ้ที่เป็นแบบดิบนะเป็นต้นอ่ะ
เป็นต้นมั้ยเหรอ
เขาจะเอามาใส่กับเนยตอนที่เราทอดไอ้ที่เรากำลังทำสเต็กอ่ะเขาจะเอามาใส่
อ๋อ เขา เนี่ยอันเดียวเนี่ย
ครับแต่ว่าเราใช้ไอ้ที่แห้งนี่ก็ได้มันเย็นดิบไงใช้นี่แทนก็ได้
อืม แต่ว่ากลิ่นมันหอมอยู่หนึ่ง
หอมหอม
กลิ่นมันหอมอยู่นะ
วันนี้ไม่มีน้ำจิ้มขมนะง่ายๆเอาน้ำจิ้มสำเร็จเลย
อืมไม่ไม่มี น้ำจิ้มของมันนั่นเนาะ
อ่าน้ำจิ้มของมันไป
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอาจจะที่เขาทำเนี่ยเป็นทำมาก่อนนะ
เขาทำมาแล้ว
เออทำมาแล้ว
ไปลงมือกันครับ
เอาไว้เอาง่ายๆของอร่อยเกลือนี่ทุบหน่อยนะเม็ดมันใหญ่อะ
อืม
อืมประมาณนี้ได้แล้วเนี่ย
นำเกลือลงมาโรยครับ เยอะหน่อยไหมพ่อ
อืมยืนหน่อยครับ
เกลือนี่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ อ้าว
อันนี้
เออให้เปิดนี่ก่อนเปิดฝา
ฮะ
เอารอบนั้นก็
นี่เหรอ
ครับนี่เปิดฝาแล้วก็หมุน
อืม
นี่ดู
ใส่นักหน่อยหนึ่งหอมนะพริกไทยนี่นะ
หอมนะ
อืม
พ่อชอบแบบชอบกินพริกไทยเหรอ
อืมชอบอ่ะ
ชอบพริกไทยเยอะเหรอ
ชอบพริกไทยเยอะๆก็มาไล่กันเนอะมันมาอร่อยนะ
งั้นก็เอาพริกไทยไปทอดไหม <laughs> มันมันจะมีสเต็กด้วยครับอ่ะกดหน่อยกดหน่อย เนื้อมันนุ่มๆแบบว่า
อืมเนื้อนุ่มนี่นะ
แค่เกลือเกลือกับพริกไทยนี่มันก็สุดยอดแล้วเนาะกลิ่นมันหอมๆกินกับเนื้อนะไม่ต้องหมักเยอะครับ
อืมสุดยอดละกลิ่นหอม
เนื้อสีสวยมาก
จินนี่จินนี่หมดหรือเปล่านะ
ใส่พริกไทยอีกด้านครับผม เนี่ยแค่นี้เพราะง่ายๆ
ง่ายๆแม่น
แล้วก็นำไปจีกระทะเนาะ
กดทับกระดาษกินนะ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
โอ้โหกินในหมดเลยนะ
เฮ้ยแต่พ่อกดแรงไปเดี๋ยวเนื้อมันจะเสียทรงนะไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อืมไปก้อยเนาะ
ลูบๆอ่ะทนุถนอมหน่อย เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับ
ไปเดี๋ยวนำไปจีกระทะกันครับ
สุดยอด
เอาครับต่อไปเราจะเริ่มจีสเต็กเขาเรียกว่าจีเพราะไม่ใช่ทอดถ้าทอดนี่ใส่น้ำมันเยอะๆแล้วก็ทอด
แม่กะ
อันนี้เขาเรียกว่าจี
จีน้ำมัน
จีเนย
จีเนยจีเนยใช้น้ำมัน
อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้พ่อช่วยนะครับพ่อจำได้ไหมตอนที่เราทำสเต็กไอ สเต็กแซลมอนอ่ะเหมือนกันเลย
มันก็กะ
ครับ
ถ้าหมดลงไปก็
ครับใส่น้ำมันลงไปก่อน ตามด้วยเนย
ทำให้เหนื่อย
ครับ อ่านั่นแหละเดี๋ยวไม่พอก็เพิ่ม
นี่เนาะ
ครับ อืม
เรียงวะ
เราต้องการเนี่ยเพราะต้องการกระทะให้มันร้อนๆแล้วเราเอาเนื้อใส่ลงไปแช่
อืม
อันนี้เราต้องทำทีละชิ้นมั้งเฮ้ยควัน
แล้วกินเนาะ
เราเอาเอาเลยพ่อต่อไปเตรียมเนื้อ
นี่ปะ
ครับ
เอาละครับ
ใส่เลยพ่อ นี่
คนคนเนาะ
ไม่คนไม่คนใส่อย่างนี้เลยนี่เอากระเทียมพ่อ
ฮะ ฮะ
กระเทียมใส่เลย
สมมติเหรอ
ใส่ข้างๆเลยครับ
สมมติเหรอ
ใส่ครึ่งหนึ่งครับ เราจะทำสองรอบ
นี่เนาะ
อ่า เนี่ยเนยมันจะได้หอมๆพ่อเอาเอาเนยขยับหม้อพ่อให้เนยมันไปกองไว้ด้านหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
เอาพ่อใส่ใส่เนยเพิ่มมาหน่อยอืม แล้วก็แบบพ่อเกลี่ยเอากระเทียมไปอยู่ด้านเดียวครับแล้วก็ขยุมเอออย่างนั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่นี่พ่อโรสแมรี่เราใส่ลงไปเลย ใส่ในน้ำเนยเนี่ยครับ
เนี่ย
ครับ เอียงไหมเอียงหม้อเลยพ่อ อืม ได้พอแล้วพ่อ
พอแล้ว
ให้มันหอมครับ
นี่กินขึ้นมาแล้วนี่
ครับอืม อ่าต่อไปกลับด้านครับ กลับด้านกลับด้านโอ้ เป็นไง นี่โอ้สวยเลยพ่อ อันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยพ่ออีกสองสามนาที
เนี่ย
ครับ เดี๋ยวข้างในมันจะยังข้างในมันจะยังแดงๆโอ้ยกลิ่นอันนี้ออกมารสแมรี่เนี่ยหอมมากเลยอ่ะ
อืม เหมาะเหมาะเหมาะกินออกละ
เอาว่านี่เอียงเอียงหม้อหน่อยแล้วก็เอานี่เอานี่ตักน้ำน้ำเนี่ยราด
ฮะ เหมาะ เนี่ย นี่
อ่าอย่างนั้นแหละพ่อมันจะได้หอมหอมมันจะมีกลิ่นกระเทียมด้วยพ่อ
อ๋อ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม หอมแน่นอนอ่ะ
อืม
โอ้ได้แล้วได้แล้วพ่อได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
ยกหม้อเลย
กลิ่นหอมแล้วเนอะ
หอมหอมนี่ วางเลยครับ ไม่รู้ว่าสุกไปหรือยังโอ้มันแข็งแล้วพ่อไม่รู้ว่าสิสุกเกินไปหรือยังเนี่ย
มันเกินว่ามันหนาอยู่นะ
มันข้างใน
ข้างในมันจับแล้วนะหมอกจับละ
อืม
อืม
เดี๋ยวรอดูครับแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะสุกเกินไปแล้วเดี๋ยวนี้เอาแป๊บเดียวนะพ่อนะ นี่นี่ก็กินได้หอมๆนี่ใส่บนนี้เลยพ่อ
นี่เลยกัน เอ้ย
อืม รอบที่สองครับผม
เอา รอบที่สอง
เมื่อกี้จะเก๊ๆกังๆอยู่รอบนี้น่าจะแบบโปรขึ้น
อ่านี่จะเอา
โปรขึ้นนี่ก็หมายถึงว่าเก่งขึ้นนะพ่อ
เก่งขึ้น
เก่งขึ้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช้เนอะ
อ๋ออันนี้นี่นี่รู้แล้วรู้แล้ว
นะ หมดแล้วมันหมอมันแห้งก่อน
ให้หม้อมันแห้งก่อนตอนนี้มีน้ำอยู่ครับแห้งแล้วพ่อ
แห้งละเนาะ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
เอา เถอะเนยเถอะเนย
เลยลงไป
หมดเลยโอ้เต่าในตั้งใจด้วยนะ นี่ครับ ใส่แล้วครับ
นี่โอ้โหอันนี้มีมันครับสวยๆปึ๊บว้าว
โอ้
นี่ใส่กระเทียม แต่ได้เราไม่มีแบบรสแมรี่แบบ ที่มันแบบดิบอะเพาะ
อ๋ออันที่เป็นกระแสตอนนี้กะ
ครับแต่ไม่มีไงเมื่อกี้เราใส่ลงไปด้วยกลัวมันจะไหม้นะครับไม่ใส่ดีกว่า
อืม
กลับด้านครับ นี
นี่
่ นี่ต้องใช้ช้อนตักแล้วฮะเอารสแมรี่ก่อนรสแมรี่หน่อย
นี่นี่
อืมหอมๆครับผม ต่อไป นี่ เอาเนยน้ำกระเทียมเนี่ยครับ
น้ำกลิ่นหอมนะ
อ่า
เอาตอนนี้เนี่ยนี่
อ๋อสองสามนาทีครับได้แล้วเนาะ
เออได้ละได้ละได้ละ
ผมมันสุกเกิน นี่ครับโอ้ย
กินในชุดเยือดนะ
สุดยอดสุดยอด
กินหอมดีนะกินได้นะ
นี่กระเทียมครับ หม้อนี้เดี๋ยวเราก็อุ่นซอสของเราใส่นี่เลย
อ๋ออันกะชอบฉันนี่อ๋ออันกะ
ครับ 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 ซอส อาจจะอุ่นหน่อย ต้องเขย่าก่อนเขาบอก
ขยับอันกะ
ครับ เขาว่าเขย่าประมาณสองร้อยครั้งนับหรอ
กรุบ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 นะ เฮ้า ท่านก็ปวดขนาดกะ
ก็จะได้กินก็ก่อนจะได้กินไปโรงพยาบาลก่อนแล้ว
หนึ่งสอง
<laughs> ได้แล้วมั้ง
อ่ะเอาละหนึ่งสองสามสี่ห้าร้อย
อ่ะ
ใช่แล้วปะ
ครับ
พวกเกลือก่อนนะนี่นะข้างเรียกเราเนี่ย
อ่าเรามันมันก็เหมือน
นี่นี่ปืนนี่เนาะ
อ่าเอาเลย
น้ำทอดนะครับเนี่ยใส่ลงไป
พอแล้ว
อ้าว
ครับแค่นั้นแหละ อันนี้ไปกินรอบหน้า
อืมหมานหมาน
มา <laughs> หอมไหมหอมกลิ่นอะไร
หอมอ่ะ กินหอมอยู่นะ
กลิ่นอะไร
มันกินพริกไทยด้วยเหรอ
พริกไทยนะ
อืม คน
คนครับคนให้แบบให้มันอุ่นๆให้พ่อ
อ๋อ
อืม
อืมกลิ่นขึ้นมา กลิ่นพริกไทยขึ้นมาเลย
อืม
เอาละบ่
อืมได้แล้วครับอุ่นแค่นี้นะครับ
เนาะ เอาละอุ่นละ
เอาไปราดใส่ steak นะครับ ไปไปจัด steak ก่อน
เอานี่น้ำจิ้มนะครับเนี่ย
วันนี้มีน้ำจิ้มครับผม นี่ น้ำจิ้มรสอะไรไม่รู้ครับในพริกไทยมั้งพริกไทยดำมั้ง พ่อเอากลิ่นพริกไทยออกเลย เรียบร้อย
โอ้โห ชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้ชิ้นนี้
ชิ้นไหน ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่นี่ก่อน
อะไรครับ จะเป็นยังไงไม่รู้นะเอานี่นี่พอริมริมค่อยๆปาดเข้าไปครับ
ไหน นี่เนาะ
ปาดเข้าไปทีละชิ้น นี่ไง เฮ้ยพอเปิดดูเปิดดูเปิดดูเป็นไง
นี่โอ้จับเน่จับเน่นี่นี่
อ๋อนี่ข้างในยังข้างในยังดิบอยู่ <laughs> อ่าพ่อชอบอย่างนี้นะ
โมอยู่โมอยู่
เฮ้ยคำนี้เลยเหรอ
นี่ ทำเนี้ยนี่
ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เอาละครับ steak steak วันนี้
อะไรอ่ะโอ้โหคำแรก อืม น้ำน้ำเนื้อมันออกมาไหม
อืม มันเนื้อออกมา อี้ก่ามั่วขนาด อี้กะอี้กะมั่วขนาดโอ้เนื้อหวานขนาดเนื้อ
หวานเหรอ
หวานขนาดนะ
เพราะตอนเคี้ยวน้ำเนื้อออกมาไหม
อืมอืมตอนเขาเคี่ยวนะมันชุดยอดละเดี๋ยวพอกินมันเนี่ยกินกินงูนั้นไม่อยู่เนอะ
อ๋อกินเนื้อกินเนื้อ
กินกินกินเนื้อมันหนาหอมพี่นะ
อืม
นี่น้ำจิ้มมันเนี่ยน้ำจิ้มออกหวานหน่อย
หวานหวานเนาะ
อืมเผ็ดไทยหน่อย
อืม
อืมหมออยู่อ่ะ
ลองหั่น
อืม
หั่นชิ้นเล็กกับเมื่อกี้หน่อย
นี่
ข้างในยังแดงอยู่นะครับ
เหมาะอยู่เหมาะ อืม
อืมเอาชิ้นนี้ดูพ่อ
จิ้นนะตอนเราตอนเราเกี่ยวเกือบเกือบเนี่ยยำบานออกมา
น่าน้ำเนื้อมันจะออก
อืมบานถึงขนาดนั้นอืม
มาลองชิ้นนี้ดูครับ
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นใหม่ชิ้นใหม่
อันนี้แบบบางหน่อยชิ้นนี้จะบางหน่อย
อืมจะบังหน่อย
ไม่รู้เป็นยังไงนะ
โอ้โห
อันนี้สุกเกินไปแล้วมั้งพ่อ
เนี่ย
ต้อง หั่นดูหั่นดู
โอ้โห
อ๋อนี่มันมัน
มันมันมันนี่ นี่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 
อืม นี่ติดมันนะ อันนี้ก็ยังแดงอยู่แต่สุกไปแล้วพ่อเนี่ย
โอ้ อืมสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วอันนี้ติดมันครับติดมัน น้ำจิ้มหน่อย
นี่ครับ นี่ครับชิ้นนะครับนี่
อืม
เลยมันหน่อยอืมเปลี่ยนมัน
อันนี้มันนะเพราะว่ากินมันไปไง
อืมมัน
อันนี้แบบไม่ค่อยมีมัน ไปมานั่งกินกับพ่อดีกว่าดีแล้วครับ
เหมาะ
พ่อหั่นนะ
อืมหั่นเลยเอา
เอาแล้วชิ้นใหญ่หน่อยได้พ่อเอาหั่นชิ้นเดียวอ่ะ
เอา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 
ฮะเอาหั่นเลยเหรอ
หั่นเลย
เอาผมหั่นดีกว่าหั่นหมดเลยเนาะจะได้กินง่ายอ่ะ
มา หั่นหมดแล้ว พอกินแล้วเนาะ
อืมเนื้อชิ้นใหญ่ไปจะมันกินยากครับ
นี่ครับ
นะ มาผมหั่นให้อือหือนี่ ผมยังไม่ได้ชิมเลยเป็นไงพ่อ
อร่อย
<laughs> อธิบายรสชาติอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
เนี่ยโอ้ข้างในยังแดงอยู่เลยพ่อนะ
อืม
นี่คุณผู้ชม
มองไอ้จับก่ะ
นี่นี่โอ้ชัดๆเลยอ่ะ
อ่ะมองมองไอ้จับอ่ะเนอะ
ครับ
ถ้ามันแห้งมันแข็งแข็ง
ครับ อืมอ่ะมา กินก่อนกินก่อน
เอา
โอ้ยนี่คำใหญ่เลยครับ
อืม
มีมันด้วย
กินในหม้อนะ ไม่กินเขาเนาะ
อืม อืมน้ำจิ้มมันก็หวานๆเนาะ
อืมที่บอกหวานหวาน
มีกลิ่นพริกไทย
ไม่กินพริกพริกไทยอ่ะ
อืมพ่อ มันคนละอย่างเลยนะที่เรากินกับน้ำจิ้มขมอะ รสชาติมันคนละอย่างเลยนะ
อืม อร่อยอย่าง
อืมเนื้อนุ่มอยู่นะ
เรียกเรียกติดชอบนะ
ครับ
ทำจิ้มไหมนะเขาชอบเนี่ยเขาปรุงอะไรอยู่
แต่ผมว่าสเต็กอะอย่างนี้ก็เข้ากว่านะ
อืมเข้ากันอยู่
ของขมไอ้น้ำจิ้มขมเรานี่ต้องแบบเนื้อย่างธรรมดา
อืมนะ
เนื้อเหนียวๆหน่อย
เดี๋ยวมันนุ่มมันนุ่มดี
อืม
ไม่ดูกะ
อืม มันมันอะ เอ็นมันอะ
เอ็น
มีชิ้นหนึ่ง
อืม
เอ็นติดมันนะครับ
เออกับเทียมเนี่ยที่หมูใหญ่อ่ะ อืมเหมาะอืม
อะไรวะมาเดี๋ยวหั่นต่อ อือหือ น่าสะใจ เนื้อมันนุ่มนะเพราะไม่เหนียวนะเนี่ย
อืมเหนียว
อันนี้ไม่รู้ชิ้นใหญ่ไม่รู้ อันนี้ไม่เหนียว อือหือเลย เพราะว่าสุกเกินไปไหมสำหรับพ่อ
เนี่ย
นะ
จับละเพราะว่าจับละ
จับแล้วเนาะ
ถ้ามันมันแห้งมันจะเหนียวมองนะ มันหมก
ถ้าดิบกว่านี้กินได้ไหม
ได้กะ
<laughs> อันนี้มันอ๋อเพราะดิบผมว่าประมาณเนี้ยกำลังดี
ถ้า ถ้าบ้านที่แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนน้ำจิ้มหน่อย
อืม
เผ็ด อันนั้นมันหวานไว้หน่อยนะน้ำจิ้มนะเดี๋ยวมันมันมีกลิ่นพริกไทยนัก
อ๋อ ครับ
อืม ไม่ได้กินเนอะ นุ่มดีขนาดนั้น โอ้
เนื้อคุณผู้ชม โอ้ย นุ่มอยู่นุ่ม
อืมอืม
เอาเลยชิ้นนี้
อืม
อันนี้นุ่มมากแต่อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ก่อนอันนี้ไหนนุ่ม
นุ่ม ประมาณอันนี้นุ่มนะอืมอันนี้นุ่มหน่อยอ่ะ
อันนี้นุ่มเนาะอันนี้ อันนี้ออกเหนียวเหรอ
อืม
มันเป็นเนื้อล้วนนะนะ
ลองลอง ลอง
มันไม่ค่อยมีมันแทรกอะครับ
อืม
หั่นเป็นชิ้นเงี้ยเป็นโอ้นี่หั่นก็รู้ครับคุณผู้ชมมันจะออกแข็งหน่อยนะพ่อ
ยังไม่
โอ้เนื้อล้วนเนื้อล้วน อ๋อนี่เดี๋ยวมีน้ำเนื้อออกมาดูพ่อ
นี่ค่ะอืม
แดงๆดู ดูคุณผู้ชมดู
เนี่ย
เนี่ยเป็นน้ำอย่างนี้แหละอ่ะ
โอ้
อืมไม่เหนียวนะ
ยังไม่
อืม อืมไม่ค่อยสุกอ่ะ
อืม
<laughs> อืมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เมื่อกี้อร่อยมาก อืม
อืม อันนั้นเหนียวหน่อย
อืมอร่อย อืม
มันเป็นจิ้นเสียชุนเหมือนกันเนอะ
ใช่อันนี้มีกลิ่นเนื้อเลยอ่ะ
อืม
กลิ่นเนื้อแบบกลิ่นเนื้อบ้านเราเลยอ่ะอันนี้เนื้อส่วนไหนไม่รู้เนี่ย แต่ผมชอบที่มันสุกข้างๆนี่ดีกว่า สำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อยสุกนะเอาเพราะเอา ตรงขอบขอบมันสุก
อืมตรง
อืมอืม
ให้เท้าตอนเขาเกี่ยวนั้นน้ำจิ้มน้ำนิ้วออกมา
<laughs> น้ำออกเยอะมาก
อืม
<laughs> มันไม่ค่อยชอบอะไรมันไม่ค่อยสุกอ่ะ อืม ผมไล่กินขอบๆมันเนี่ย <laughs> ดู คุณผู้ชม มันแบบแดงๆอยู่นะ อันนี้พ่อว่าดิบไปไหม
นะ ให้ดิบๆเมื่อกี้หน่อยนะ
ใช่
อืม
แต่ผมว่าดิบไปอ่ะพ่ออยากกินอยู่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันดิบไหมกินได้อยู่หรอ
อืม
ชอบไหม
กินให้ไปตรงกลางหน่อยนะ
<laughs>
<laughs> มันนี่ก็
โอ้เนี่ยดูดิ
อืม
เนี่ยพ่อมันดิบไป <laughs> คุณผู้ชม เนี่ย อืมพ่อแบตจะหมดแล้วก็เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไว้ก่อนกลัวมันดับไป
อืมอันนี้ เนี่ยครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับ steak นะครับ
steak เดี๋ยวเรากินต่อก่อนให้มันดับเองมันใกล้ดับแล้วครับมากินต่อก่อน พอไหมเนี่ย
มามามา
อ๋อ อ๋อนี่มันโอ้โหเนี่ยดูดิ มันเนี่ย แดงเลยอ่ะพ่อจะเอาเหรอ
มามามา เอากันมา
ฮะ
เอา